ที่สุดแล้วการเดินดีลในส่วนของอังเดโอนาน่าก็ยังไม่ได้มีการดำเนินการแบบเป็นรูปธรรมจากแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเข้าไปให้ทางฝั่งของอินเตอร์มิลานได้พิจารณานะครับ ค่อนข้างน่าสนใจเพราะเคสนี้จูเซเป้ มาร็อตต้า CEO ของทีมงูใหญ่เพิ่งออกมาพูดถึงสถานการณ์ของอังเดโอนาน่าด้วยตัวเอง นั่นคือการกล่าวว่าพวกเขายังรออยู่ว่าข้อเสนอซื้อของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะเป็นแบบไหน และท่าทีของทั้งสโมสรและอังเดโอนาน่าเองจึงจะมีการออกมาพูดหลังจากนั้นพูดง่ายๆคือถ้าไปถามอะไรกับพวกเขาเวลานี้ พวกเขาก็คงให้คำตอบได้ไม่มาก เพราะมันยังไม่มีการติดต่ออย่างเป็นทางการเข้าไป ส่วนสาเหตุสำคัญมันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเกินความเข้าใจของแฟนบอลปีศาจแดงหรอกครับ การที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยังไม่ได้มีการดำเนินการในส่วนของโอนาน่าก็เป็นเพราะพวกเขาเพิ่งปิดดีลเมสันเมาส์ไปด้วยราคาที่เดือดพอสมควร และกับงบประมาณที่มีให้ใช้ราว 120 ล้านปอนด์ในตลาดซัมเมอร์นี้ของพวกเขา มันก็ไม่แปลกที่พวกเขาจะต้องนิ่ง เพื่อประเมินสถานการณ์ให้รอบด้านก่อนจะใช้เม็ดเงินเพื่อซื้อในดีลต่อไป แต่ข่าวที่ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจมากจริงๆ ในรอบวันที่ผ่านมา นั่นคือเรื่องของท่าทีใหม่ของกลุ่มทุนกาตาร์ซึ่งตามรายงานของเบนจาคอบระบุไว้ในทำนองที่บอกว่าชีคจัสซิมที่เป็นหัวหมู่หลักของการยื่นเทคโอเวอร์ปีศาจแดงผ่านมูลนิธินายทูของเขา ตลอดเวลาที่ผ่านมาแทบไม่ได้มองเลยว่าเซอร์จิมแรดคลิฟเป็นคู่แข่งขันในการยื่นประมูลของพวกเขาเลยด้วยซ้ำ โดยเบนจาคอบไปออกรายการและพูดกับสื่อออนไลน์ที่ชื่อว่า Give Me Sport ว่าสถานการณ์ยังเหมือนเดิมทั้งในส่วนของนายทูและอินีออสแต่สิ่งเดียวที่ถือเป็นความเปลี่ยนแปลงนั่นคือณปัจจุบันกลุ่มทุนกาตาร์ดูมีความมั่นใจในท่าทีมากขึ้น เพราะตอนนี้ความเป็นไปได้มันมีเหลืออยู่แค่น่าจะ 2 ทาง นั่นคือกลุ่มทุนกาตาร์ชนะการซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่เช่นนั้นก็คือไม่มีการขายจากตระกูลเกลเซอร์เกิดขึ้น โดยพวกเขาสามารถหันไปหานักลงทุนรายย่อยเพื่อการระดมเงินได้อีกทาง ประเด็นนี้ก็เหมือนการพูดย้ำบริบทที่เป็นในปัจจุบันอีกทีหนึ่งนะครับว่าการเทคโอเวอร์สโมสรตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนในแง่ที่ว่ากลุ่มทุนอินีออสของเซอร์จิมแรดคลิฟน่าจะถูกตัดจากวงโคจรไปในทางทฤษฎีแล้ว เพราะอย่างที่เคยบอกไว้ในรอบรั้วปีศาจแดงวันก่อนๆว่าโครงสร้างข้อเสนอซื้อที่เซอร์จิมแรดคลิฟยื่นเข้าไปถูกมองว่าซับซ้อน และต่อให้ตระกูลเกลเซอร์ขายให้จริงๆ ก็อาจไปติดอยู่ที่ด่านการตรวจสอบคุณสมบัติ อีกทั้งโครงสร้างข้อเสนอของเซอร์จิมแรดคลิฟยังค่อนข้างถูกต่อต้านจากกลุ่มทุนผู้ถือหุ้นรายย่อยที่มองว่าแทบไม่มีประโยชน์อะไรต่อพวกเขาเลย ขณะที่ในส่วนของเรื่องตลาดนักเตะต่อเนื่องผลพวงจากการปิดดีลเมสันเมาส์และอาจจะกำลังเดินหน้าต่อด้วยดีลอังเดโอนาน่าทำให้สื่อโปรตุเกสชื่อเอโบลาออกมารายงานว่า ด้วยสถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เงินทุนค่อนข้างมีให้ใช้จำกัด ยิ่งพอปิดดีลเมสันเมาส์และกำลังจะเดินดีลโอนาน่าซึ่งหากจบหมดอาจทำให้พวกเขาเหลือเงินไม่มากพอจะไปล่าตัวกองหน้าโปรไฟล์ดีๆในตลาดได้ ฉะนั้นมีความเป็นไปได้ที่ปีศาจแดงจะต้องลดสเปคกองหน้าตัวเป้าที่อยากได้ ลงมาเป็นกองหน้าเกียรติรองๆเป็นที่มาของข่าวที่สื่อรายนี้เชื่อมโยงเข้ากับกองหน้าที่ชื่อเมดี้ตาเลมี่กองหน้าทีมชาติอิหร่านวัย 30 ปีของ FC ปอร์โตซึ่งสนนราคาประเมินอยู่ที่ 18 ล้านยูโรเท่านั้น โดยประวัติคร่าวๆมีการเผยว่า นี่คือกองหน้าที่ทีมงานฝ่ายข้อมูลของเอริกเทนฮากมีฐานข้อมูลเกี่ยวกับการเล่นอยู่พอสมควรแล้ว แถมเอโบลายังเผยสำทับเข้าไปอีกว่าเอริกเทนฮากเองก็ค่อนข้างชอบเป็นการส่วนตัว ซึ่งจุดนี้เหมือนสื่อพยายามจะบอกว่าเทนฮากมีการติดตามดูผลงานการเล่นของนักเตะรายนี้มาแล้วเหมือนกัน โดยราคา 18 ล้านยูโรที่บอกไปนั้น คือราคาประเมินจากทรานสเฟอร์มาร์เก็ตนะครับ ส่วนราคาที่สื่อคาดว่าน่าจะเป็นราคาเปิดเจรจาอาจอยู่ที่ 20 ล้านยูโร ตัวละครใหม่ในหน้าข่าวตลาดซื้อขายของปีศาจแดงไม่ใช่แค่ในรายของเมดี้ตาเลมี่เพราะสื่อเนเธอร์แลนด์ยังได้รายงานด้วยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้เดินเกมเรื่องผู้รักษาประตูแค่ดิวอังเดโอนาน่าคนเดียวเนื่องจากยังมีชื่อของจัสตินไบโลของเฟยนูร์ดรอตเตอร์ดัมซึ่งถือว่ามีดีกรีเป็นแชมป์ลีกดัตช์ครั้งล่าสุดโดยที่ตัวของนายด่านคนนี้มีผลงาน 15 clean sheet ในเกมลีกจาก 34 เกมที่ลงสนามข้อมูลคือปัจจุบันอายุ 25 ปีมีดีกรีติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาแล้ว 8 เกมและแน่นอนครับว่าต้องพ่วงด้วยคุณสมบัติโกสมัยใหม่คือเป็นผู้เล่นที่ใช้เท้าเล่นบอลได้ดีนอกจากนั้นยังระบุว่าเป็นผู้ที่ออกมาตัดบอลกลางอากาศดีด้วยและที่สำคัญคือเชื่อกันว่าราคาค่อนข้างจะเบากว่าอังเดโอนาน่าอยู่พอสมควรเลยทีเดียวด้านอนาคตของเฟร็ดดูเหมือนจะค่อนข้างชัวร์นะครับว่าเจ้าตัวจะไม่ได้ไปต่อกับปีศาจแดงหลังทีมปิดดิวเมสันเมาท์เข้ามาโดยตอนแรกตัวของเฟร็ดมีข่าวเชื่อมโยงเข้ากับฟูลแลมแล้วต่อมาล่าสุดกลายเป็นว่าเฟร็ดจะมีทางเลือกมากขึ้นเมื่อสื่อต่างประเทศรายงานว่าโรม่าของโชเซ่มูรินโญ่ก็ให้ความสนใจที่อยากได้ตัวเฟร็ดไปเล่นที่กรุงโรมเหมือนกันซึ่งหากว่าข่าวนี้เป็นจริงก็ค่อนข้างจะเป็นข่าวดีต่อทั้งตัวเฟร็ดเองที่จะได้มีทางเลือกไปเล่นในลีกอย่างเกาโชกับทีมใหญ่ระดับหัวแถวของประเทศอีกทั้งยังถือเป็นการได้กลับไป reunion ทำงานกับโชเซ่มูรินโญ่กุนซือที่เป็นคนพาเขามาเล่นในโรงละครแห่งความฝันสมัยที่น้ำมูยังคุมปีศาจแดงแม้อาจมีเสียงติฉินนินทาอยู่ไม่น้อยว่าเป็นดีลที่มูรินโญ่ไม่ได้ request แต่เป็นเอ็ดวูดเวิร์ดจัดให้เองก็ตามทีส่วนเรื่องราวของลาสมุสฮอยลุนที่ก่อนหน้านี้ค่อนข้างอยู่ในกระแสกับปีศาจแดงมาโดยตลอดก่อนจะซาและจางลงไปเนื่องจากมีการเผยว่าทางอตาลันตาเล่นแง่อัพราคาขึ้นมาจากฐานเดิมแบบน่าเกลียดเกินไปจนทำให้เอริกเทนฮากต้องถอยมาตั้งหลักก่อนเมื่อวานนี้แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเขียนโดยริชาร์ดเฟย์ขึ้นหัวเรื่องซึ่งชัดเจนในทีนั่นคือถ้ายูไนเต็ดมีความปรารถนาจะยกระดับทีมไปให้ใกล้กับซิตี้มากขึ้นพวกเขาก็จำต้องมีกองหน้าดีกรีแรงๆเข้ามาเสริมทัพในตลาดรอบนี้แม้บริบทข้อเท็จจริงจะเป็นไปได้ยากก็ตามทีแม้แฮร์รี่เคนอาจจะดูห่างเหินไปมากแล้วทว่าริชาร์ดเฟย์ก็มองว่าถ้าไม่ใช่เคนจริงๆเขาก็เชื่อว่ารัสมุสฮอยลุนกองหน้าอตาลันตาคือคนที่น่าจะตอบโจทย์มากที่สุดสำหรับปีศาจแดงพร้อมทั้งเอาคำพูดของจานเปียโร กัสเปรินีกุนซือของอตาลันตาที่เคยนิยามรัสมุสฮอยลุนมาลงไว้นั่นคือรัสมุสมีสปิริตนักกีฬาที่ยอดเยี่ยมเปี่ยมพลังงานและมีความเข้มข้นสูงคุณภาพด้านเทคนิคก็ถือว่าน่าทึ่งและชัดเจนว่าเขายังสามารถพัฒนาศักยภาพให้ดีขึ้นกว่าตอนนี้ได้อีกมากผมมองว่าเขาคล้ายกับเออร์ลิงฮาแลนด์ไม่ใช่แค่เป็นเด็กสแกนดิเนเวียเหมือนกันแต่เขามีความเร็วมากๆวิ่ง100 เมตรโดยใช้เวลาน้อยกว่า11 วินาทีโดยที่ต้องบอกได้ว่าเขาทำมาในแบบที่เหมือนไม่ได้ตั้งใจมากมายอะไรด้วยซ้ำนั่นเพราะศูนย์ถ่วงของเขาต่ำจึงสามารถขยับขาได้เร็วในบทความยังระบุได้ว่าเอริกเทนฮากยังน่าจะมองชื่อของรัสมุสฮอยลุนเอาไว้อยู่เพราะค่อนข้างชัดมากว่ากุนซือชาวดัตช์ชื่นชอบกองหน้าในรูปแบบนี้อยู่แล้วพร้อมทิ้งท้ายว่าในสายตาของคนเขียนนั้นมองว่านี่คือผู้เล่นที่ยังไงยังไงก็ต้องเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะความรู้สึกทุกอย่างมันเทไปในทางแบบนั้นอย่างสิ้นเชิงก่อนจะจบด้วยการบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่หน้าร้อนปีนี้บางทีอาจถึงเวลาเหมาะสมจริงๆที่แมนยูจะมีความพร้อมในตลาดปีต่อไปก็เป็นได้ทว่ารอบวันที่ผ่านมาคอเรเล่เดลาเซล่าสื่อของทางอิตาลีก็ยังมีการทำรายงานอัปเดตล่าสุดออกมาเกี่ยวกับลาสมุสฮอยลุนกับปีศาจแดงโดยระบุว่าทางอตาลันตาดูจะมีท่าทีอ่อนลงเรื่องตัวเลขค่าตัวและคาดว่าสัก 45 ล้านยูโรก็น่าจะเป็นราคาที่เหมาะสมซึ่งตัวเลขนี้ถือว่าต่ำลงมาจากครั้งล่าสุดที่เคยมีข่าวว่าอตาลันตาดันขึ้นไปสูงถึง 70-80 ล้านยูโร ขณะเดียวกันตัวเลข 45 ล้านยูโรยังถือเป็นตัวเลขที่สามารถมองได้ว่ามันคือครึ่งทางของตัวเลขที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเคยเสนอไปที่ 35 ล้านยูโรแล้วโดนบอกปัดไปแล้ว1ครั้งด้านอนาคตของมาเซล ซาบิเซอร์ที่วันก่อนสโมสรเพิ่งมีการแจ้งแก่แฟนบอลบนหน้าเว็บไซต์ระบุถึงการสิ้นสุดสัญญายืมตัวของเขาวันนี้มีรายงานว่าทางปีศาจแดงก็ยังมองออปชั่นที่จะกลับไปซื้อมาร่วมทีมอยู่แต่ก็ยังไม่ได้ขยับอะไรส่วนบิลสื่อชั้นนำของเยอรมันรายงานว่าเคสของซาบิเซอร์นั้นค่อนข้างชัดว่าไม่น่าจะอยู่ในแผนการทำงานของโทมัสทูเคิลและหากได้ข้อเสนอยื่นมาสัก 15 ล้านยูโรเชื่อว่าเสือใต้ก็พร้อมจะปล่อยให้แบบไม่มากความอะไรประเด็นเรื่องของมาเซล ซาบิเซอร์ถ้าว่ากันจริงๆในแง่ของคุณสมบัติความสามารถการเล่นแฟนผีก็น่าจะเห็นตรงกันว่ามิดฟิลด์ทีมชาติออสเตรียรายนี้ค่อนข้างจะมีดีกว่าของเดิมๆในตำแหน่งเดียวกันที่มีอยู่ก่อนทั้งสกอตแม็กโทมิเนและเฟรดอีกทั้งตัวเลขราคาค่าตัวถ้าเป็นตามที่สื่ออ้างมาจริงๆมันก็เป็นอะไรที่ไม่ได้แพงเกินไปกับคุณภาพที่จะได้รับจากนักเตะทว่าก็อย่างที่เราทราบครับว่ายุคสมัยปัจจุบันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในสถานะที่เหมือนกับหนองแตกพอดีเอริกเทนฮากเองก็เหมือนกับกระโถนท้องพระโรงในแง่ที่ว่าเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมปีศาจแดงยุคที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นด้านลบถูกกระทำสำเร็จมาแล้วจากช่วงสมัยการบริหารของทีมงานชุดเก่าที่ผ่านมาจึงส่งผลอย่างมากกับการทำงานของเอริกเทนฮากที่ไม่ใช่แค่ต้องคิดเรื่องอนาคตการทำงานของตนเองแต่ยังต้องทำไปพร้อมกับการคิดแก้ปัญหาที่หมักหมมมาแล้วสุกงอมในช่วงเวลาของตนเองพอดีด้วยอันที่จริงเรื่องการบริหารที่ย่ำแย่จากทีมงานรุ่นก่อนหน้าที่เอริกเทนฮากจะเข้ามาเป็นใหญ่ในโรงละครแห่งความฝันมันก็มีหลายเรื่องนะครับแต่ถ้าจะยกตัวอย่างเคสที่แสดงให้เห็นเลยว่าทีมงานบริหารรุ่นก่อนนั้นทำงานกันได้ย่ำแย่ขนาดไหนก็ต้องย้อนอ่านย้อนฟังคำพูดที่สลาตันอิบราฮิโมวิชเคยบอกไว้เมื่อไม่นานที่ผ่านมาเกี่ยวกับความหยุมหยิมจนเกินงามในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนั่นคือการเก็บค่าใช้จ่ายกับผู้เล่นของทีมในรายการอย่างแค่น้ำผลไม้โดยสลาตันเคยบอกไว้แบบนี้ครับมีอยู่วันหนึ่งก่อนเกมการแข่งขันผมอยู่ในโรงแรมกับทีมผมหิวน้ำก็เลยเปิดมินิบาร์กินน้ำผลไม้และเมื่อแข่งเสร็จเราก็กลับบ้านแต่เมื่อเวลาผ่านไปผมเจอสลิปเงินเดือนที่ถูกหักเงินไป1 ปอนด์ผมจึงโทรหาผู้จัดการทีมเพื่อสอบถามว่าขอโทษนะทำไมถึงมีรายการหักเงินเดือนของผมไป1 ปอนด์เขาตอบกลับมาว่ามันคือค่าน้ำผลไม้จากมินิบาร์ผมก็เลยถามกลับไปว่าคุณล้อเล่นหรอซึ่งเขาบอกผมมาว่าเปล่าผมพูดจริงๆที่นี่ถ้าคุณสั่งของบางอย่างคุณก็ต้องจ่ายเงินเองซึ่งแน่นอนว่ามันก็ใช่แต่ผมไม่ได้อยากไปโรงแรมด้วยตัวเองผมไม่ได้หยุดพักผ่อนแล้วผมไปโรงแรมแต่ผมไปที่นั่นเพราะมันเป็นการทำงานของผมผมอยู่ที่นั่นเพื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าผมต้องลงเล่นและกระหายน้ำผมก็ต้องดื่มน้ำผมไม่สามารถลงสนามในสภาพที่ขาดน้ำได้คุณจะไม่มีทางเห็นสโมสรในอิตาลียุ้มหยิมกับเรื่องพวกนี้เด็ดขาดนี่คือรายละเอียดที่สร้างความแตกต่างโดยเฉพาะความเคารพและความเชื่อมั่นที่นักเตะจะมอบให้กับทีมนั่นแหละครับยูไนเต็ด way ในยุคเก่าก่อนหลังจบสมัยของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเป็นต้นมาสุดท้ายแล้วอาทิตย์ที่กำลังจะมาถึงเหล่าขุนพลปีศาจแดงก็มีคิวจะทยอยกลับมารายงานตัวกันที่แคริงตันเป็นสัญญาณที่บอกว่าการเตรียมทีมเพื่อเข้าสู่ช่วงปรีซีซั่นกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วเชื่อว่าน่าจะมีความชัดเจนอะไรที่มากขึ้นในหลายๆเรื่องทยอยเพิ่มเติมออกมาในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนกรกฎาคมนี้มากขึ้นนี่แหละครับ